ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก จากตอนที่แล้ว พระเจ้าจุลนีเสด็จกลับไปถึงปัญจาลนครแล้ว พราหมณ์เกวัตจึงกราบทูลให้พระเจ้าจุลนี ทรงเริ่มดำเนินอุบายขั้นต่อไป นั่นคือจะต้องปลงพระชนพระราชาผู้ครองนครเหล่านั้น พร้อมกันทั้งหมด โดยมิให้ทรงรู้ตัว ตามแผนการที่ได้คิดไว้แต่ต้น พระเจ้าจุลนีทรงดีพระทัย จึงทรงรีบมอบหมายให้พราหมณ์เกวัต เป็นผู้ดำเนินการจัดงานพิธีดื่มชัยบาล ภายในบริเวณพระราชอุทยานส่วนพระองค์ ครั้นทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพแล้ว พระเจ้าจุลนี ก็ทรงมีพระราชสารเชื้อเชิญบรรดาเจ้าผู้ครองนคร ทั่วชมพูทวีป ให้เสด็จมาร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีดื่มชัยบาลของพระองค์ในครั้งนี้โดยทั่วหน้ากัน ไม่เว้นแม้แต่พระเจ้าวิเทหราช แห่งมิถิลานคร แต่ความลับสำคัญที่รู้กันเฉพาะพระเจ้าจุลนีกับพราหมณ์เกวัต ก็ไม่อาจล่วงพ้นมโหสถบัณฑิตไปได้ เพราะก่อนหน้านี้ มโหสถบัณฑิต ได้ทราบความจริงจากสุวโปดกมาธุระมาแล้วแต่ต้น มโหสถบัณฑิตดำริว่า เราควรเป็นที่พึ่งของพระราชาทั้งหลาย ไม่ควรให้พระราชาเหล่านั้น ต้องมาสิ้นพระชนลงเพราะเหตุนี้เลย ดำริดังนี้แล้ว จึงได้เรียกเหล่าสหายที่เป็นสหชาติทันที แล้วแจ้งแผนการที่จะทำลายพิธีดื่มชัยบาล ของพระเจ้าจุลนี เหล่าสหายรับคำสั่งของมโหสถบัณฑิตแล้ว ต่างก็รีบพากันเดินทางออกจากมิถิลานคร เพื่อไปปฏิบัติภารกิจ ตามที่มโหสถบัณฑิตได้มอบหมายทันที เมื่อเดินทางสู่เขตปัญจาลนครแล้ว ก็รีบมุ่งตรงไปยังพระราชอุทยานของพระเจ้าจุลนีทันที ซึ่งบัดนี้ พระราชอุทยานของพระเจ้าจุลนี ได้ถูกตกแต่งไว้อย่างงดงาม ราวกับอุทยานนันทวัน ในสวงสวรรค์ เพื่อใช้เตรียมต้อนรับการเสด็จมาของเหล่าพระราชา ทั่วทั้งชมพูทวีป ครั้นเหล่าสหายของมโหสถบัณฑิต เห็นเศวตฉัตรของพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระองค์ ยกขึ้นเป็นทิวแถว พร้อมไหสุรานับพันไห และปลาเนื้ออันเป็นกับแกล้ม จึงตรงรี่เข้าไปใกล้ประลัมพิธี แล้วไต่ถามกันและกันว่า ไหนล่ะที่ประทับนั่งของพระเจ้าวิเทหราช อยู่ที่ใดกัน ว่าแล้วก็พากันกรูเข้าไป ใกล้ๆพระราชอาสน์ ซึ่งอยู่ถัดจากพระราชอาสน์ที่เตรียมไว้ สำหรับพระเจ้าจุลนีพรหมทัต พลางชี้บอกว่า นี่ไงพวกเรา ที่ประทับนั่งของพระราชาของพวกเราน่ะ อยู่ตรงนี้น่ะ บรรดาข้าราชการกรุงปัญจาละ ซึ่งยืนควบคุมงานอยู่ในที่นั้นเห็นดังนั้น ก็ถามขึ้นด้วยความไม่พอใจว่า พวกท่านน่ะเป็นใครกัน เหล่าสหายของมโหสถต่างหันไปมองหน้าข้าราชการหนุ่ม ผู้กล่าวขึ้นเมื่อสักครู่น่ะ แล้วจึงเย้ยตอบเหมือนไม่ปรารถนาจะใส่ใจว่า พวกเราน่ะก็เป็นคนของพระเจ้าวิเทหราชน่ะสิ ท่านทั้งหลายไม่เคยได้ยินพระนามอันเกริกไกรของพระองค์ท่านบ้างเลยหรือ ข้าราชการหนุ่มผู้นั้นจึงกล่าวว่า ก่อนนี้น่ะเราทั้งหลายเคยยกทัพ ไปยึดแคว้นต่างๆมาได้ ตลอดชั่วระยะเวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน แต่ก็ยังมิเคยได้เห็นหน้าพระราชาผู้มีนามว่าวิเทหะเลย เมื่อเป็นดังนี้นะ พระราชาที่พวกท่านอ้างถึงนั้น จะชื่อว่าเป็นพระราชาได้อย่างไรล่ะ สหายของมโหสถก็แกล้งเถียงกลับไปว่า พระเจ้าจุลนีพรหมทัตน่ะจงยกไว้เถอะ แต่พระราชาอื่นนอกนั้นน่ะ จะหาผู้ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าวิเทหราชของเรานั้นไม่มีเลย ข้าราชการเหล่านั้นไม่